Okay, let's go.
โอเคมาแล้วนะครับ รอบนี้ก็มากับ69กับ สหายเกียนนะครับ เฮ้ยหนึ่งดอกเข้ามา หนึ่งดอก3คน4คนในห้อง วิ่งเร็วชิบหาย ชายเต้กะล่อน โอเค ไม่โอเควะ ก็ยังไม่รอดครับ ทีเดียวตายเลย
Chain Slugger.
โดนไหลหลัง ผ่านไปนาทีกว่า
Chain Slugger.
โอ้โอ้โห เขาวิ่งเร็วมากเลยครับ แต่เขาก็ยังพลาดไปจังหวะหนึ่ง ไม่ตาย ขอ20แน่ๆ อันตรายแล้วครับจังหวะนี้ ไปชิวๆ
Chain Slugger. Chain Slugger. Helmet protection.
เฮ้ยเลือดลดอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ชายเต้ก็ขึ้นที่1ไปนะครับ ตามไม่ทันวะ
Chain Slugger.
ไม่รอด มีคนเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ก็เริ่มจิ้มไม่โดนแล้วนะครับ สกอร์ก็น่าเกลียดมาก วิ่งโคตรเร็วเลยนะครับ
Chain Slugger.
เอาตายแล้วนี่หว่า ก็จะลองกับชายเต้ซะหน่อยนะครับ เฮ้ยชิดอะไรวะเนี่ย โอ้โห เกินไปหรือเปล่าเจ๊ ไม่น่าเจ๊นะ เรียกป้าด้วย เกินไปหรือเปล่าครับป้า
Helmet protection.
69รับจบนะครับ เก็บเรียบ เฮ้ย บั๊ก
Helmet protection.
หลังคานะครับ ไม่เห็นจริงดิ
Chain Slugger.
โอเคเขาเปลี่ยนเป็นหอกนะครับ โอ้จบไปที่3แล้ววะ ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ต้องเชื่อนะ เฮ้ยยังไงครับ
Chain Slugger. Chain Slugger.
หลังเข้า โอ้โห ยังไงเคียวก็แพ้นะครับ
Chain Slugger. Chain Slugger. Chain Slugger.
เฮ้ยกดผิด เดี๋ยวเรียกเป็นไงวะเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยหลงนะครับ พลาดไปจังหวะหนึ่ง โหดาบ3เต็มห้องนะครับ โอ้M7
Chain Slugger. Chain Slugger.
อาราเบียนนะครับ โอเคก็
Chain Slugger.
ไม่รอดว่ะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ก็จบเกมแบบ ที่3นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ ไปละ